ซึ่งทุกๆ เครื่องต้องมีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่า iPad เป็น 2 แอปนี้ที่หลักๆที่เราใช้ตัดต่อคลิป เพราะมันจะไม่ได้มีลูกเล่นเยอะเหมือน พรีเมียมเลยอะไรเงี้ย ก็ไปดูได้หรือว่าใครที่เบื่ออาหารอยากจะลองทำอะไรใหม่คือไม่มีชิ้นไหนเลยทุกคนที่ไม่ติดสติกเกอร์ 안녕 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับ KIM MAYYA กันอีกแล้ว เย้ วันนี้เราจะมาทำ What on my iPad นะคะ หรือว่ามีอะไรอยู่ใน iPad ของเมย่านั่นเองนะคะ แล้วคือขออธิบายก่อนเลยนะคะ ว่าที่ทำคลิป What on เยอะเนี่ย คือมันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ มันก็แค่มี What on my bag ใช่ไหมที่ทำไปเมื่อคลิปก่อนๆใช่ไหมแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น What on my iPad เนี่ย เราได้คิดมานานแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบเราดองคอนเทนต์นั่นเองนะคะทุกคนก็แบบไม่มีโอกาสได้ทำสักที เพราะว่า มันเป็นช่วงที่เราแบบว่าเรียนใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ค่อยได้แบบจัดระเบียบ iPad เลยหน้าจอ iPad เลยมันก็เลยรกมากทุกคนรกแบบรกมากคือไม่เป็นสีไม่เป็นสันไม่เป็นอะไรเลย ก็เลยแบบว่าเอ้ย ค่อยทำก่อนดีกว่าก็เลยดองมันไว้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือเรามีคลิปที่จะออกไปทำข้างนอกด้วยนะคะ แล้วก็คลิปแต่งหน้าคอสเพย์นะคะ แต่ว่า คลิปเหล่านั้นเนี่ยยังไม่สามารถทำได้นะคะโอเค เกริ่นมาเยอะแล้วนะคะ ก็คือก็ประมาณตามนี้เนาะทุกคนเนาะก็รอติดตามกันนะคะ คือจะบอกว่า What's on เนี่ยมีแค่อันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ คือ What's on my iPad เนาะหรือถ้าใครอยากให้ทำ What's on my iPhone นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้อยากดูแบบเฮ้ยใน iPhone เรามีอะไรบ้างมาเริ่มเลยนะคะ ก็คือ iPad ของเรานะคะ ก็เป็นตัวเดิมนะคะ ทุกคนก็คือน้อง Gen 7 ตัวนี้นะคะ คือตัวนี้อยู่กับเรามานานมาก <laughs> นะคะ ทุกคนก็คือยังไม่ได้มีโอกาสได้เปลี่ยนเนาะเพราะว่าน้องก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ทั้งแบตทั้งทุกๆอย่างก็คือยังครบสมบูรณ์เนาะแล้วก็เลยยังไม่อยากเปลี่ยนนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะหน้าจอ 10.2 นิ้วนะคะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกันนะคะ ลืม <laughs> ข้างหลังนะคะ ก็จะมีรูป ต่างๆนานานะคะ จะมีบางท่านเนาะมีฮิกินะคะ มีฮิกิแล้วก็มีน้องเจียง มี TUBS นะคะ แล้วก็มีป๋อจ้าหรือว่า ว่าอิงกับลันจ้านั่นเองนะคะ ข้างหน้าก็คือเป็นคนที่ชอบตกแต่งเคส <laughs> ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนเราไหมแต่เราเป็นคนที่อยากจะบอกว่าเคสของเรานะคะ แต่ละอันก็คือไม่มีชิ้นไหนเลยทุกคนที่ไม่ ติดสติกเกอร์ <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวถ่ายขึ้นไว้ให้นี่นะคะ ทุกคนไม่มีชิ้นไหนเลยที่จะไม่ติดสติกเกอร์ ไม่ใช่แค่เคสเลยทุกคน แป้นพิมพ์คีย์บอร์ด หรือว่าเมาส์หรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันแบบโล่งๆอ่ะ ก็คือติดหมดเลย ตอนนี้นะคะใน iPad ของเรานะคะ ได้ทำการคุมโทนเป็นสีเขียวนะทุกคนอ่ะหน้าจอก็จะประมาณนี้นะคะ จะขึ้นไว้ให้ตรงฝั่งนี้แล้วกัน ตรงนี้นะคะทุกคนก็โอเคนะคะ อันนี้จะมีรูปหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลักของเราเลยเนาะ จะมีทั้งหมดตอนนี้หน้าต่างทั้งหมดนะคะ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 หน้าต่างค่ะทุกคน <laughs> เราจะ เร่งรีบนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้มาป้ายยากันเนาะ หน้าจอแรกนะคะก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ จะเป็นการตกแต่งแบบธรรมดาธรรมดานะคะ ก็คือหน้าจอแรกก็จะมีเกี่ยวกับพวกแอปที่ Apple เขาให้มาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เป็น list to do นะคะ อันนี้จะเป็น list to do รายสัปดาห์นะคะ ทุกคนนี่ก็คือราย week นั่นเองเนาะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นตุ๊กตุนที่ไปหามาจาก Pinterest เนาะ แล้วก็จะมี MD Clocks นะคะที่เป็นรูปนาฬิกาธรรมดาเนาะ ก็คือเรายังไม่ได้สมัครแบบพรีเมียมนะคะ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตนะคะ ทั้งเปอร์เซ็นต์แบตของ iPad นะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตของ Apple Pencil เนาะ เอ้ยลืมให้ดู Apple Pencil เลย นี่นะคะจะเป็น Apple Pencil ของเรานะ ก็จะเป็นเคสสีฟ้าเหมือนเคส iPad เลยนะคะ ก็จะเป็น Gen 1 นะคะทุกคน โอเค ใช้มานานมากจริงๆนะคะแล้วก็จะมีการตกแต่งหน้าจอ widget นิดนึงก็คือเป็นดอกไม้นะคะ มาดูข้างล่างตรงนี้กันนะคะ ทุกคนตรงช่วง IG นะคะ Line นะคะPinterest นะคะ Good Note แล้วก็รูปภาพนะคะ ไอตรงไอช่องเล็กๆ ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะแถบข้างล่างนี้นะคะ ก็คือเป็นแถบที่เราจะใส่แอปที่เราใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือจะได้ไม่ต้องไปเลื่อนเลื่อนหาใช่ไหมก็คืออย่าง IG เนี่ยก็คือเข้าทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็เอามาไว้ข้างล่างเลย Line ก็เช่นกันนะ แล้วก็ Pinterest ก็เหมือนกันนะคะเอาไว้หาไอเดียตกแต่งนู่นนี่อย่าง Good Note ของเรานะคะ ทุกคน ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีแบบส่วนมากก็จะเป็นการเรียนเนาะ แล้วก็มีStoryboard YouTube นะคะ TikTok แล้วก็มี Bujo BTS เนาะ Bujo เฉินชิงลิ่งนะคะเดี๋ยวเปิดเฉินชิงลิ่งให้ดู ก็จะเป็นการแบบว่า ด้วยความว่างอะทุกคนตอนนั้นคือไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะแต่ด้วยความที่ว่าง <laughs> ก็เลยแบบมานั่งเขียนว่า นักแสดงในแต่ละตระกูลเนี่ยมีใครบ้าง แล้วก็มีนักแสดงสมทบ แล้วก็มีนักแสดงเมืองอี้นะคะ ทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะคะอยู่หน้าที่2นะคะ เราจะเรียงหน้าต่างนะคะ หรือว่าหน้าจอเนี่ยเป็นโซเชียลมีเดียนะคะ ก็จะมี Facebook นะคะ Traveloka เนาะ Zoom นะคะ Messenger IG Line นะคะ WeChat Weverse Twitter นะคะGmail Google Chrome Drive นะคะ แล้วก็อันนี้คือ Meet เนาะ Google Meet เนาะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็การตกแต่งเห็นไหม เราจะเน้นไปทางสีเขียวนะคะ ก็จะมีวันที่เนาะ แล้วก็จะมีพื้นหลังเป็นหัวใจนะคะ แล้วก็หัวใจสีชมพูสีเหลือง แล้วก็ล้อมรอบเป็นกรอบสีเขียวนะคะ เพื่อความสบายตาเวลามองเนาะ แล้วก็มีรูปน้องจี้หยางตรงกลางนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราใช้ widget อะไรเนาะอันที่ 3 ก็จะเป็นพวก YouTube นะคะ พวกดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้เราก็จะเอามาไว้ด้วยกันเนาะ ก็จะมีอันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นSpotify ที่เป็น widget ของเขานะคะ ก็ <laughs> นั่นแหละก็จะโชว์ว่าเพลงที่เราฟังบ่อยๆนะคะ จะมีเพลงอะไรบ้าง แล้วก็อัลบั้มเพลงไหนที่เราฟังล่าสุดนะคะ ก็คือจะเป็น TUBS นะคะ แล้วก็จะมี YouTube นะคะ มี Netflix นะ มี TikTok นะคะทุกคน แล้วก็มี V Live นะคะ มี VB มีเว่ยป๋อนะคะ อันนี้เอาไว้ติดตามศิลปินจีนเนาะ แล้วก็มี Lemon 8 นะคะ หรือว่า Lemon 9 เนาะ แล้วก็มี VIU นะคะ HD แล้วก็มี VIU ธรรมดาเนาะ VTV นะคะ Line TV iQIYI นะคะ Spotify Joox Apple TV <laughs> จอยลดานะคะ เว็บตูน แล้วก็นี่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันคือ Youku เหรอ มันเป็นแอปของจีนนะคะ ทุกคนที่เอาไว้ดูรายการเนาะ เราเอาไว้ดูน้องจี้หยางนะคะ เป็นรายการเก่าๆของน้องเนาะ แล้วก็นี่จะเป็น Charging Play นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันคืออะไร แต่งก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีเป็น widget ที่เป็นรูปน้องแมวคู่นะคะ เป็นเหมือน Spotify นี่ก็หามาจาก Pinterest เหมือนกันนะทุกคน จะเขียนคำว่า swag นะคะทุกคน แล้วก็มีรูปเล็กๆ widget เล็กๆ ของน้องจี้หยาง2รูปที่เป็นสีเขียวนะคะ ทุกคน ก็คือพยายามที่จะคุมโทนให้มากที่สุดนะจ๊ะ หน้าที่ 4 แล้วนะคะ ทุกคน ไวมากใช่ไหม เพราะว่าเราไม่อยากให้คลิปมันยาวเนาะ หน้านี้นะคะก็จะเป็น study นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการเรียนทั้งหมดเลยนะคะจะตั้งค่าชีวิตตัวเองอะทุกคนว่าแบบว่าเฮ้ยวันนี้เราทำอะไรบ้างเวลานี้เวลานี้นะคะ คือนี่ไม่ได้ทำมาหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนช่วงนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรมากก็คือ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสอบนะทุกคนก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำพวกนี้นะคะ ทุกคนก็จะว่างเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเป็นที่เราเคยทำมานะคะ ทุกคน โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่ไม่ได้ทำอ่ะนี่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 นะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นแบบว่าอ้าวเวลานี้ตื่นเวลานี้นอนก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือน list to do นะคะ ที่เกี่ยวกับพวกการเรียนนี่แหละแบบว่าการบ้านมีอะไรมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีเนาะเพราะว่าสอบแล้วนะคะ ก็เลย ไม่ได้ใส่ไม่ได้ทำนะคะทุกคนมาดูแอปกันดีกว่านะคะว่า study เรามีอะไรบ้าง ก็จะมีแอปเอกสารเนาะ Good Note นะคะ อันนี้เป็น line ก็คือมันเขาเรียกว่าอะไร มันคือการไฮไลท์อะทุกคน แล้วก็มี Keynote นะคะ Paper เอ้ย Pencil Planner นะคะทุกคน Planner Pro J Stamp นะคะ อันนี้ก็คือ Doni Doni ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วย <laughs> Post-it นะคะทุกคน Google Keep นะคะ Mini Note นะคะ แล้วก็ Procreate ต้องมีทุก ทุกทุกทุก ทุกเครื่องอ่ะจริงๆ แอปเนี้ยColors นะคะ แล้วก็ Kylon Note เนาะส่วนมากจะมีแต่โน้ตนี่แหละก็คือเป็นคนที่ชอบ ดาวน์โหลดอะไรก็ไม่รู้แบบพวกกระดาษโน้ตพวกโน้ตพวกการจดโน้ตเยอะมากทุกการตกแต่งตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้สีเขียวนะก็คือจะเป็นแบบว่าตามแอปเนาะตรงนี้นะคะก็จะเป็น widget Cinnamon นะคะทุกคนที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะแล้วก็จะมี widget ที่ไปหามาจาก Pinterest เหมือนกันเนาะเป็นรูปแบบเด็กๆนะคะน่ารักน่ารักก็คือตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับหน้าจอนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะคะ มาหน้าต่อไปนะคะนี่จะเป็นหน้าที่ 5 แล้วเหลืออีก3หน้าค่ะทุกคนหน้านี้ก็จะเป็นพวก การแต่งรูปหรือว่าการตัดต่อคลิปนะคะก็คือนี่แหละค่ะทุกคนคือแอปที่ เราใช้ตัดต่อคลิปทุกคลิปที่ทุกคนเห็นและอันดับแรกเลยก็คือ CapCut นะคะทุกคนซึ่งทุกๆเครื่องต้องมีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่า iPad ต้องมีแน่นอนนะคะเพราะว่าแอปนี้ก็คือแบบว่าดีเลิศมากทุกคนคือมันแบบเลิศมากนี่นะคะก็จะเป็นคลิปโอเคพอแค่นี้ <laughs> แล้วก็จะมี มันคือ Vlogger นะคะทุกคนคือเราก็ไม่เคยใช้เหมือนกันแต่ว่าก็โหลดมาตั้งไว้นะคะแล้วก็น้อง โลนะคะทุกคนแอปน้องโลเนาะอันนี้เอาไว้ตัดต่อไฮไลท์นะคะที่ทุกคนเห็นหน้าคลิปก่อนที่จะเข้าคลิปก็คือใช้แอปนี้เลยเนาะก็ KineMaster 5 นะคะซึ่งอันนี้ยังไม่เคยได้ใช้เลยตั้งแต่รู้จัก CapCut ตั้งแต่ใช้ CapCut เป็นก็คือไม่เคยเข้า KineMaster 5 ไม่เคยเข้า KineMaster เลยนะคะอันนี้จะเป็น YouTube Studio นะคะก็คือหลังบ้าน YouTube นั่นเองเนาะ InShot นะคะทุกคนพอเราตัดต่อจาก CapCut เสร็จนะคะเราก็จะมาเก็บรายละเอียดใน InShot นะคะทุกคน ก็คือจะเป็น2แอปนี้ที่หลักๆที่เราใช้ตัดต่อคลิปนะคะนี่คือแอป Blasa Art เหรอไม่เคยใช้เหมือนกันแต่ว่าโหลดมาเพราะว่าเราโดนป้ายยาจากช่องพี่ Peanut Butter นะคะทุกคน คอนเทนต์ iPad เขาเยอะมากแล้วเราก็ชอบมากก็คือดูแล้วก็โหลดตาม <laughs> หลายหลายแอปมากแล้วแต่ว่าก็ไม่เคยได้ใช้เหมือนกันนะคะแล้วก็ Studio นะคะทุกคนนี่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน Lightroom นะคะเป็นแอปแต่งภาพเนาะแล้วก็ Line Camera อันนี้ขอบอกตรงๆเลยไม่เคยใช้เลยคือโหลดมาตั้งไว้เฉยๆก็งงกับโหลดมาทำไมมันหนักเครื่องฮัลโหล Camera Connect นะคะก็คือเป็นแอปที่ใช้ Connect กับกล้องของเรานะคะเพื่อที่จะส่งรูปหรือว่าส่งวิดีโอเนาะแล้วก็ PicsArt นะคะ PicsArt แอปนี้ทุกคนต้องมีเหมือนกันนะคะแล้วก็Canva เนาะอันนี้ก็ต้องมีเหมือนกันใน iPad นะคะแล้วก็อันนี้เป็น GarageBand นะคะนี่ก็คือมาจากเครื่องอยู่แล้วเนาะในเครื่องอยู่แล้วแล้วก็มี VSCO นะคะนี่ก็แต่งรูปดีเหมือนกันนะคะแล้วก็หน้าจอนะคะตรงนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายก็จะมีแค่รูปน้องจี้หยางเนาะแล้วก็มีรูปเฮกิที่เป็นหูแมวที่เป็นสีเขียวนะคะก็มีประมาณนี้เลยโอเคทุกคนมาหน้าต่อไปนะคะก็คือหน้าที่6นะคะเหลือ2หน้าแล้วเดี๋ยวจะมาป้ายยากัน <laughs> หน้าที่6นะคะอันนี้จะเป็นพวกภาษานะคะทุกคนเป็นการเรียนรู้ภาษานั่นแหละนะคะก็จะมีภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีแล้วก็ ภาษาจีน หรือเปล่าวะ ไม่ ภาษาเกาหลี <laughs> ภาษาเกาหลีเยอะนิดนึงนะคะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วไอเนี่ยไอตัวเนี้ยก็คือเป็นการลบพื้นหลังนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ก็ widget ตรงนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก ก็จะมีรูปน้องจี้หยางนะคะ แล้วก็มี widget ที่เป็นนาฬิกานะคะ ก็คือตอนนี้เที่ยง 24 แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น to do list อีกเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นคนที่ชอบโหลด to do list เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาวางวางไว้อย่างเงี้ย อันนี้จะเป็น to do list ที่เอาไว้จดว่าแบบว่าเฮ้ยคำส่งคำศัพท์อะไรอย่างนี้เวลาเราเรียนรู้เนาะ แล้วก็จะมี widget ที่เป็นน้องแกะนะคะ ซึ่งหมายถึงน้องจี้หยางนั่นเองนะคะ เพราะว่าน้องจี้หยางเป็นแบบน้องชอบแกะนะคะทุกคนแล้วก็มี widget เป็นรูปคนนะคะนั่งแล้วก็วาดรูปอะไรสักอย่างใน iPad นะคะ ทุกคนก็นั่นแหละนะคะ เพื่อแบบ หน้าที่7ตรงนี้จะเป็นพวกเกมต่างๆนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งนะคะทุกคนเริ่มจาก widget ก่อนนะคะ ก็ widget ตรงนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะคะ ก็จะมีใหญ่ๆ แล้วก็เล็กเนาะก็คืออันนี้นะคะก็จะเป็น widget ที่เป็นรูปคู่เรากับแฟนเนาะแล้วก็ตรงกลางนะคะเป็น widget ชายหนุ่มน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็ Pinterest เหมือนกันนะ แล้วก็ widget เล็กก็คือเป็นน้องจี้หยางนะคะคนอ่ะหน้านี้ก็จะมีเกมทั้งหมดที่เราเล่นนะคะ ก็จะมี Mini World นะคะทุกคนอันนี้ก็สนุกนะ แล้วก็มีK-pop Tin นะคะทุกคน Cheese เหรอ เออเปียโนนั่นแหละนะคะทุกคน BTS Land Island เหรอ เออ เกมใหม่ของบางทันนั่นแหละนะคะ WeWatch Shop นะคะ BTS World นะคะ Minecraft เนาะ อันนี้ Oh My Course นะก็อันนี้จะเป็นแอปที่เราใช้ ในการคำนวณรายรับรายจ่ายเนาะ ROV นะคะใครเล่น ROV นะคะ สามารถ มา เล่นด้วยกันได้ <laughs> แล้วก็ Uno นะคะอันนี้เล่นเป็นบางครั้งเนาะ แล้วก็ App Store แล้วก็ Shopee นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับหน้าของเกมแล้วก็พวกช้อปปิ้งนะคะ หน้าสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะคะ หน้าสุดท้ายก็จะเป็น Post it 1อันนะคะที่อันนี้ก็คือเป็นการแปะแบบว่าคอนเทนต์ที่เราคิดออกนะคะ เห็นไหมทุกคน อันแรกเลย What in my iPad เห็นปะOne day with iPad นะคะ challenge ดื่มน้ำวันละขวดอ้าวทุกคนก็รู้แล้วสิว่าคอนเทนต์เรามีอะไรบ้าง ก็นั่นแหละค่ะทุกคนนี้จะเป็นการคอนเทนต์ต่างๆ นานาที่เราคิดไว้นะคะทุกคนเออไอที่ติ๊กถูกก็คือลงไปแล้วเนาะก็จะมีreaction เพลง Yes to Come นะคะ ไปดูกันได้นะ แล้วก็One Week with me ก็ทำไปแล้วนะ ก็ไปดูกันได้นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ widget ของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงป้ายยาแอปเปิลค่ะ
我最想留住的幸运，原来我们和爱情曾经靠得那么近，那为我对。